สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็จะไปดอนลิงกันนะคะ ที่อำเภอพนาค่ะ
แม้เดี๋ยวบอกก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระเหลานะคะกำลัง
เทพนิมิตเหลาเทพนิมิต
เดินทางออกจากวัดพระเหลานะคะ
เราจะไปดอนลิงนะคะ
จะไปดอนลิงค่ะ
ทำไมดอลลิงต้องชี้ไปหาเสื้อส้มวะ
จะมี ก็อาจจะคล้ายๆกันนะคะ
อะไร ไม่ใช่ หน้าตาเหมือนกัน
อ่า
แล้วกำลัง
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
เพื่อนเยอะนะคะ อยู่ดอนลิงมีเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ไปดูกันว่าลิงที่นู่นมีกี่ตัว
ว่าตัวไหนโหดตัวไหนน่ารัก
นับไม่ถ้วน
แล้วก็จะทำให้มันขึ้นหลังให้ได้นะคะ วันนี้
หลังอะไร
งวดก่อนมันขึ้นหลังใครก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากค่ะแดดไม่เท่า
อ่ะ
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย
ไหร่อะค่ะไม่ร้อน พอดีพอดี ชิลๆแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าแล้วตอนนี้น่ะ
easy มากๆ
เพราะว่ากลัวไม่ทันรถอะค่ะ
แล้วเราจะกลับยังไงอ่ะ
ถ้าตกรถก็ยังไงก็มารับหน่อยนะคะ พอก็จะถึงแล้วนะคะ
ที่
คลิปนี้กว่าจะโพสต์นะคะ อีกประมาณ2 อาทิตย์ค่ะก็รอเอานะคะว่าใครจะมารับนะ
อ้า ว
ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงอะไรเทศบาลตำบลพนานะคะ ก็จะเข้าป่าดอนลิงนะคะ
ก็จะถึงแล้ว
ใกล้แล้ว เราก็จะซื้ออาหารอะไร สักนิดไม่ให้กินนะคะ
ซื้ออาหารไปฝากเพื่อน
ไปฝากเพื่อนนานๆได้เจอกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ
นานๆได้เจอกัน
นี่ค่ะเพื่อนถึงแล้วแล้วเราก็ถึงแล้วนี่ไงเพื่อนเราค่ะเย
โอ้ยเห็นไหมเพื่อนเยอะแยะเล ย
ไหนไหนไหนเพื่อนเรา
้
นู่นเพื่อนไม่ใช่ทางนี้ไง ถึงแล
เราก็ถึงอยุธยา
้ว
อะไรนะ
อุทยาน
ตอนนี้เรากำลังจะมาซื้ออาหารให้เพื่อนนะคะ
เจ้าปู่ตา
ไปฝากเพื่อน โอ้ โอ้ยเพื่อนล้มแล
อ่ะลงไปซื้อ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 
้วซื้อกล้วยนะคะ
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
สัมภาษณ์นะคะ ตอนนี้เรามาซื้อกล้วยนะคะ
สำหรับอาหารที่จะให้เพื่อนนะคะ ก็มีกล้วยนะคะแล้วก็ขนม
กล้วยขนมแล้วก็ถั่วค่ะ
ส่วนมากถั่วกินเยอะ
ออนออนออนถั่วให้พี่สองถุง
เอาให้นะคะสองถุง
ตัวนี้เอามาสองถุงตัวไหนเอามาใหม่มั้ง เอาถ้วยให้เขาสองถุง
ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงเท่าไหร่
อ่ะอ่ะ
อันนี้ถั่วนะคะ
ตอนนั้นให้เขาสองถุง
เพื่อนนะคะ ถุงละเท่าไหร่คะถั่ว 20เอาอีกถุงหนึ่งค่ะ
ถุงนึง
เอาข้าวโพดดีไหม
โอ้ยมาแล้ว
ไม่เอาถั่วเอาถั่ว
เพื่อนมาแล้ว
เก็บของไว้ด้วย เก็บของนะ
ไปไปขึ้นรถ
เพื่อนตามแล้วไปเลย ลง
ไป
ลงสิเพื่อนเต็มรถเลย
เฮ้ย
ไปสายไปสาย
เรื่องไหวเด้อ
เก็บก่อนเก็บก่อน
ไอ้
โอ้เพื่อนเยอะเล
ยังไม่เห็นนะ
ย
เพื่อนเยอะ
เอาเก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเก็บเก็บ
เก็บก่อนเก็บก่อน
หยุดนะเก็บแล้วหยุดนะนี่คือการปล้น
บอกแล้วว่าให้มา บอกแล้วว่าให้มาเยี่ยมกันบ่อยๆ
เห็นไหมเห็นไหม แล้วเพื่อนเราก็มารอแล้วนะคะเห็นไหมอาหารอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ตีนะ
ไปอ่ะ
อย่าไปดูมันเดี๋ยวมันกัด
เอาใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้แล้วรีบเก็บไว้ ไม่เอาใส่ถุงนี้ไว้กัน
ไม่มี เสียงไว้นะคะเสียงไว้
ไม่เขาไม่ให้อยู่นี่ไง
นั่นแหละ
เดี๋ยวรถจะมา
กลัวรถ ม้วนอ่ะสลาดไหมทั้งสอง